มา ย่างจุฬาลงมาหมองเก่าเลยบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้นะคะ มีกล้วยหวีเท่าไหร่กล้วยเล็กๆเขาเนี่ย
มันก็มีเล็กมีใหญ่
อ่านั่นแหละหวีเท่าไหร่กันเนี่ย
สิบยี่สิบอันนี้สิบ
นะ โอ้สิบบาทน่ารักมากเลยนะก็เตาะแตะๆอยู่นะคะอ่ะ แกปลูกเยอะจนลูกแกไม่กินแล้วเนี่ย <laughs> น่ารักเลย มาหยอกแม่ค้าเล่นนะทุกคนเนาะก็มาจุดนี้นะคะ เอฟ ซี ก็มาจุดนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ก็มีปีกล้วยนะเขาจะมีของพื้นบ้านเดี๋ยวเราจะหาหาจุด เราต้องอยู่อยู่ตรงนี้มันจะเห็นเห็นชัดเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีเก้าสิบเอ็ดท่านด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเห็นไหมคะเขาจะมีหัวปลีนะสิมีหัวปลีย้อนแสงใช่ไหม ย้อนแสงเราเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะ เออ ตรงนี้เห็นชัดนะทุกคน นะคะว่าเป็นยัง ยืนอยู่ข้างไก่ย่างกันนี่ สวัสดีเก้าสิบเอ็ดท่านด้วย อันนี้ก็จะเป็น หัวปลีหัวปลีใหญ่สุดเท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบ ยี่สิบแล้วก็
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านะ
หัวเล็กหัวใหญ่
ค่ะหัวเล็กหัวใหญ่สิบสิบห้าก็มีนะหัวใหญ่สามสิบนะคะ ก็ขายได้ทั้ง ใบเลยนะปลูกกล้วยค่ะบอกว่าสมัยแต่ก่อนเขาปลูกกล้วยนะมีนิทานพื้นบ้านนะทุกคน อ่าลูก ลูก
กล้วยน่ารักจังขายยังไง
นำมามาแล้วจะมีเล็กมีใหญ่จ้ะ
เดี๋ยวมีไป
เล็กเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยมันกระจุกกระจิกจังนะ
อันนี้นี่ถูกที่
อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
เหรอ ถุงยี่สิบเหรอ
หวีไหนป้า
อันเล็กๆนี่เท่าไหร่อะคะ
หวีไหนจ๊ะ
เนี่ยพวกเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวถามดูก่อน
อันนี้อันนี้ยี่สิบจ้ะแล้วจะมีเล็กมีใหญ่
อันนี้อ่ะ โอ้ยเนาะกระจุกกระจิกจัง
อันนี้ อันนี้สามสิบ
เอาเขารู้ว่าไม่มีเหลือยี่สิบ
ยี่สิบพอแหละเนี่ย
อืม
ฮะ มันเล็กจังเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้สามสิบป่ะ
มันเล็กจังเลยจะกินยังไงอ่ะ
นะกล้วยบ้านเราป่ะ นี่แหละ
กล้วยมันแพงเจ้าเอ้ย
น้อยจังอ่ะ
อ่ามันไม่น้อยเท่าไหร่หรอกป้ามันเสียช่วงแรงมัน
เอาดีกว่ากินไม่พอคำเลย ไม่เอาไม่เอา
อ่ามีสแกนได้อยู่บ่
ได้
บ่ เลือกให้พี่จะกี่สิบเนี่ยเลือกเนี่ย
ก็ไรนะ
อืม เลือกให้พี่แน่
เอาจะ เอาจะครึ่งโลไหม
บ่พี่เอายี่สิบนั่นล่ะอันนี้จักบาทนี่
อันนี้ต้องละเศร้าบาท
นั่นแหละพี่ก็อยากได้
หนูขายโลโลเจ็ดศูนย์เนี่ย
บ่
จะเป็นถุง
มันมันเป็นหยังคือขายนี่มันมีตำหนิ
อันนี้มันขายโลไม่หมดไงเมื่อวานอันมันผิวมันไม่สวยด้วยนั่นก็เลยออกถุงแล้ว
ผิวบ่สวยก็กินนั่นนี่แหละ
จ้า นั่นแหละข้างในมันเสียที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลน์เดี๋ยวพี่สิสแกนให้เด้อ ต้องเลือกให้ในไปหยังอันใด
โอ้เลือกเองเลยมันก็คือกันเบิดแหละป้า
เป็นผลไม้ไป นะทุกคนเดี๋ยวสแกนให้วางนี่แหละ กระเป๋าอยู่นู่น กินสนั่นก็เอาเราก็จะกินแพงอะไรเถอะ <laughs> นะคะทุกคน โอ้ ของเก่าแล้วก็ขายจังหนึ่งดีดอกสนะบักเขียบเจ้าเด้
เขียบถุงละห้าศูนย์ป่าโลกว่า
ศูนย์หนึ่งกว่านะคะ
ป่าเอาเอากระสี่ศูนย์ไป
พี่เอาไปมือว่านแล้วพี่เอาหน่วยใหญ่ประมาณสี่สี่หน่วยนี่แหละกิโลหนึ่ง <laughs> เป็นหน้าตาขี้ลายกินของใหญ่ <laughs> เอานะทุกคนอันนี้นะคะของสวนเด้อพี่น้องเด้อก็จะมีฝรั่งมีกล้วยมีหัวปลีนะจีก็มาซื้อได้นะคะอยู่ของ เป็นของกลุ่มของอำเภอปราสาทนะคะโอ้ลูกคิกเพื่อนแม่ยี่สิบบ่เนี่ย
จ้า
เนี่ย ผักคิกก็มีค่ะพี่น้องจ้านี่บักเขียบมีผักคิกนะคะ ก็มาซื้อทานกันได้นะคะทุกคนเนาะอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะทุกคนเดี๋ยวตลาดสุรินทร์แล้วสั่งฝรั่งไว้แล้วแหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะเอาให้ไลฟ์เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวมาสแกนจ่ายเพราะว่า บ่มีเงินสด <laughs> เออ บ่มีเงินสดลอยนะลอยเงินในบัญชีกินแล้วพี่น้องหาลอยเงินเก็บกินแล้วนะคะทุกคนขอบคุณห้าสิบห้าท่านด้วยนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยก็แวะมานะคะทุกคนแวะมามาซื้อของป่างามอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะทุกคนเนาะก็ของสวนก็จะอยู่ฝั่งนี้ผลไม้รากไม้มากมายเลยในตลาดเมืองสุรินทร์ของเรามาเลือกซื้อกันได้ นะคะทุกคนเนาะ ค่ะ